มาแล้วพี่ชาย
จัดไปครับน้องชาย
เอาตรงไหนดีพี่ชาย
ได้หมดอะ ลงเมืองจีนเลยก็ได้นะ
เฮ้ยจัดไปดิพี่
เมืองน้ำไป
โหเมืองนี้เลยนะ
เมืองบอสหยาดบอสหยาดเมืองเทพพี่
เมืองนี้เลยนะใช่เหรอเมืองนี้เปล่าเมืองนี้เปล่า
โอ้โหโหไอ้โหดไปอันนั้นโหดไป
อดีตเคยเมืองนะ อดีตเคยเมืองอ่ะ
แม่ตดครับ
กุ้ง ตอนนี้ผมทำงานเพื่ออัพคอมมาเล่น
พรุ่งนี้ทำหมูใต้น้ำให้โบครับ
PUBG ตามพี่เฮ้ยจัดไป enjoy กับชีวิตเว้ย เจ๋งมากนะตี้น้อยใจอ่ะไปกินซื้อไอ
สวัสดีครับ
อี เอ็ม บอก sound card ใหม่มาแต่เพื่อนไม่เล่นเกมด้วยไปธุระโอ
วันนี้ซื้อมาสี่ครับ
้ย ขาดได้ลองของใช่ไหมน้องอร่อย เยอะป่าวะพี่
เอ้ย เราไหวดิ
สี่ตัว
โอ้โหที่เดียว
สองตี้สองตี้สองตี้มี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 ไอ้นี่อุบลพี่อุบล
โดนเลย
มา
สามตัวข้างบนพี่ โกดังข้างๆผมเดินอยู่ตัวหนึ่ง ลงแล้วก็บ้านส้มข้างๆนี้เลย อยู่ในบ้านเลย
เฮ้ยทำไมมันแหลกอ่ะ
ใช่แหละพี่
โอ้โหถ้าลงมาพี่ตายนะ
ให้พี่เดินยัดมันเลยไหมหรือไง
ใจเย็นพี่
นะ
จัดไปเลยพี่ชายผมก็พร้อมเหมือนกันอยู่บนบ้านชั้นสองแล้วก็บ้านอู่ตัวหนึ่งพี่
โอ้โห
ล้มแล้ว แล้วก็บ้านตรงนี้
วันนี้เลิกไลฟ์เร็วครับ ไม่
ตามเสียงปืนเลยพี่
โอเคจัดไปเดี๋ยวพี่เอาให้
ล้มพี่ หมดพี่ของจริงของจริง
เฮ้ย มีแค่สามตัวเองเหรอ
มาแล้วดิมาแล้วดิ
มีแค่สามตัวเองเหรอ
อ๋อมีมีอีกตี้พี่มีอีกตี้อยู่ฝั่งโกดังซ้ายมือเราพี่กำลังวิ่งมามั้งผมว่าตอนเนี้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ใช่หรอไม่ใช่นี่หว่าพี่ฝุ่นโทษที
สามหลังไม่มีปืนเลย
ตรงนี้ตรงนี้พี่ติ๊กติ๊กติ๊กสองผมติ๊กสองผม
สวัสดีครับ พรุ่งนี้ครับเจ็ดโมงเช้า จัดปุ๋ย จัดปุ๋ยพี่
อุ้ย วู้ กูรู้ไอ้ PUBG มันยิงยากกูมาไม่อยู่ดิมึงอ่ะ <laughs> ผมไม่สวนได้เยี่ยผมวิ่งหนีอย่างเดียวอะ เบอร์ริวมันยิง
กี่ตัวพี่
เฮ้ยอ่าสี่ตัวครบตีนี้สี่ตัวครบ
ไอ้เหี้ย
ได้ครับ
แล้วโดนกูดีประเด็นอะโดนกูดิ
ชิดแล้ว ชิดแล้วต้องลองเต็มเลย
ดูเรื่อง ไม่ครับ
สโมกมาตรงนี้ติ๊กสอง
เปลี่ยนเอา
ไม่ไม่ของมันพี่ของมันลูกหนึ่งมันปามา อยู่ในเลสเข้ามาในเลสละ
ได้ครับผมดูออกซ้ายอยู่อะ
โอเค เลยเลยเลยเสื้ออ่าหมวกหมวกสีฟ้า มันเอาตี้มันอ้อมเปล่าวะ
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
ถ้าเอามามันโดนพี่นะ
อืม ผมอ้อมซ้ายแม่งเลยดีกว่า เสียอย่างเดียวไม่มียาผมเอ้ยออกกำแพงนอก ล้มพี่ เหลืออะไรเลส
พี่กินกลับมายาผมอะไรมา
ในเลสเงียบจัดเลยเว้ย
มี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 แน่นอนพี่มันเนียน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 เอ้ยเองตามพี่ไปดิเดินเดินเดินกับพี่ดิเองอะ
อ่ะพี่ยาวยาว
เอ้ยขวาผม
ตามมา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 
ชิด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 
วันนี้
ชิดชิดที่ผมชิดผม
ไม่ครับ
เจ็บมากเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เดินมาเดินมาเดินมา
สองตัวสองตัวชิดผมสองตัว
ดูเรื่องดูเรื่องดูเรื่อง พี่องค์อ่าพี่เบสโดนหลังพี่ฝั่งบ้านแดงพี่ในเลสมีตัวเดียว
สองตัวสองตัวหน้าตีมันหน้าตีมัน
ในเลสเลย เดี๋ยวตามไปเลยมันเหลือแค่สามตัวแล้วในเลสตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงบ้านแดงพี่เบสระวังนะพี่ ผมกำลังมาปิดตัวในเลสอยู่
สวัสดีครับ ไอ้เบนซ์ชื่อมึงกูยังมองไม่เห็นนะ
สองตัวพี่อยู่ใต้บ้านผมละ
บ้อง ล้ม
สวย
ของจริงอยู่แล้วกูอะบอกให้อยู่นอกบ้านซ้ายมือพี่ พี่เบสเจอพี่ใต้บ้านพี่ เอ้ยมุมมุมสวยพี่เบสผมช่วยได้พี่ผมช่วยได้มุมสวยเลยพี่
สวยสวยไม่ได้กูเอาได้กูเอาได้เบนซ์
สวยพี่
มาก
สวยพี่เดี๋ยวตัวเดียวพี่ ตรงบันไดปะยันเลยตามพี่มา เดี๋ยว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 ตรงบันไดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยแค่นั้นแหละแต่กูตึงไงแค่นั้นแหละ
หมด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 
เอ้กูเล่นเกมได้วันในเกมกูแคสอีกแหละ
อุ้ย
มาวะ
บ่อยจังพี่โอ่ง
นั่นน่ะเดี๋ยว
โอ้อันนี้อันนี้คืออันนี้คือบ่อยอยู่นะ
โอเคเดี๋ยวพี่ลองใหม่เทียบบ้านแดงเดี๋ยวมามาเจอกันบ้านดำเลยนะครับทุกคนผมลงบ้านนี้ครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวเปล่า
นี่ของแท้บอกเลย
มันมีแต่ลูกซอง
ใช่วันนี้อากาศร้อนมาก โนนี่สวัสดี
แคสอีกแล้ว เอาไงอะ หรือว่าสี่ศูนย์เก้าศูนย์มันไม่พอแล้ววะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเอาแล้วดิ
อ่าใช่แล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วดิแล้วพี่กูเอาแล้วไง แล้วพี่กูเอาจริงแค่นั้นแหละ
วันนี้พี่ออกเล่นกับลูกศิษย์เหรอครับใช่ครับ ไม่ใช่ไอ้เบนซ์กับข้าวโพดครับ
สวัสดีครับอาจัง
ลูกศิษย์ผมคือ Ezqelusia นะครับ
สวัสดีครับอาจัง อาจังอง <laughs>
เมื่อวานเสื้อเป็นไงบ้างครับโห น้ำลายเฮียบาสอะ พี่ตายปะไม่ตายใช่ปะ
ไม่ไม่หมดหมดแล้วพี่มันหมดแล้ว
ไม่ตายไม่ตายปลอดภัยพี่
กลัวไอ้นู่นมาเดี๋ยว รถท็อกอะ
อ๋อมันมันยังไฟก็อยู่เลยพี่ยาวๆพี่เดี๋ยวผมไปฟาร์มของก่อนนะเนี่ย
ยังยังยังตีกันอยู่พี่
อ่ะ
ของขาดเยอะเลย ไหนสามเหลี่ยมผมอ๋อลืมโทษที
ถ้าแคสอีกทีเจอกัน Valorant
ที่ผมรู้มามัน cast เพราะ stream สองช่องไอ้สองทางเลย
เฮ้ยมึงรู้มาอีกแล้วเหรอไอ้เบนซ์
ใช่ผมเห็นเขาบ่นกันอยู่ เหมือนไอตัวไอตัวของตอตอมันดึงการ์ดจอ
ใครบ่นวะ
ดึงจน crash อะ
อุ้ยมันเดือดกันจังวะตรงนู้นอะ
จริง
ไหนเราไหนพี่ออกมายังพี่
คิดทั่วครับมาแล้ว
ผมมีคูณหกให้นะคูณหกเลยเหรอ
พี่ได้แล้ว
โอเคใครต้องการไหมครับใช่พี่เดี๋ยวเราวิ่งไปเลยพี่ชาย
อันนี้เราไปรถฮอกใช่ปะ
บอกเลยว่าได้หมดตรงฝั่งนู้นนะได้หมดถ้าสดชื่น เฮ้ย เอส อาร์ บ้างดีกว่า
โรงเรียนปะ
เฮ้ยเข่ารถฮอกเลยพี่อันนี้เสียงปืนนะ
อุ้ยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ใช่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 เข่านี้ตัวนึง
มันเพิ่งชุบกันเสร็จไปพี่
เออ ไปดิป่ะไปดิป่ะ เฮ้ยมีหน้าปืนอยู่ตรงผมนะตรงนี้ใครเอาเปล่า
ปักตะกร้าถั่วเหรอไม่น่าได้ปะ
เฮ้ยพี่ อันนี้คูณหกไอ้ดอกให้ละ
ไอ้ผมผมมีคุณแปดแล้วพี่กิน
โอเคโอเคทิ้งไปเหมือนกัน
แต่ผมเก็บไว้เพื่อน
พี่โอโดนยิงเหรอ
เอาไว้พี่ไอ
ไม่ใช่นี่ไปยิงไม่ได้มารถมารับไง
โอเค ไปพี่
ไปครับ
เดี๋ยวมาเลยหนุ่ม
โอเคครับ
เฮ้ยมันกำลังเดือดมันกำลังเดือด
ไปเอามันดีกว่าครับ ไปเอามันดีกว่าครับพี่กิน
ได้เลยครับพี่องจานองครับ
น้องโอ่งไม่ได้ยิงสามวันแล้วน้องโอ่งเสี้ยนยิงครับ
วันวัน
จัดให้เลยครับพี
วันมา
่
เอาหน่อยครับ
วันมาพี่
ขออนุญาตแบทออกเว้ย
ไปเว้ยเด็กบ้านโอ่งมาพวกมึง
เออแบทอกเว้ย
รอดยากครับมุมบนนะรอด
เด็กบ้านโอ่ง
เออ
ยากอันนี้บอกก่อนเลยว่า รอดยาก
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมผมดูอยู่ผมดูอยู่ผมดูอยู่
ข้างหน้า
มันกลัวแน่นอนมันกลัวมันกลัวเนี่ยไป
มันได้
สวย
โอ้โหไอ้หนุ่ม
ซ้ายบนมั้ยไอ้ซ้ายซ้ายบ้าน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 ล่างบ้านล่างบ้านล่าง สวยสวยมาดิ
หืม
รู้จักโอ่งเปล่าโอ่งอ่ะโอ่งอ่ะแค่นั้นแน่
ดี อ๋อมึงรู้จักเด็กบ้านโอ่งบ้านน้อง
เออ
โอ้โห
เฮียพี่กูพี่กูเป็นหัวเรือนะเว้ย
โธ่
บ้านโอ่งอ่ะพี่กูไปคลองอยู่ตอนเนี้ยมาดิ
อย่ามาสดน้องอย่ามาจี้ปืนใส่พวกพี่นะพี่ไม่ชอบพวกหันปืนใส่พี่ไม่ชอบเอา
ใช่ อุ้ยโอเค
อุ้ย
ตัวเดิมเลย
พี่พี่องเล่นไปผมชุบเอง
โอเค จัดได้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอพ่อบ้านกูอุ้ยหน้าสมกหน้าสมก
ได้ครับพี่ได้ได้
มันไม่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 อยู่ ใต้ตีนเขาเลยใกล้ตีนเขาเลย
เอ้า
มันเจ็บไหมเนี่ย
สวยเบน
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ตัวท้ายตัวท้ายไม่มีอะไรไม่มีอะไรข้าวโพดไม่มีอะไรข้าวโพดไปเอามัน
พี่นะพี่นะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เรียบร้อยดิ
เออ
บ้านโอ่งเว้ย
โอ้ โอ้โห
ทำพ่อบ้านกูเหรอทำพ่อบ้านกูเหรอ
ปักไม่เป็นอ่ะทำไม่เป็น
เอาคุณหกว่ะพี่อง
พี่ได้ละ
มาพี่มา
ไม่กลับ อยู่ดีแล้วพี่
สมองขนาดวะสมองขนาดพี่ไม่มีโมกเลย
ได้ไปเดี๋ยวหันไป
คุณแปดในในศพอะ
ของ ของแท้แท้วะ
ของแท้
ใช
เฮ้ยไปโร่งเรียนต่อดีกว่าวะ
โอ้ได้เลยครับ พร้อมครับ หัวจ่ายแจ้งได้เลยครับอยากไปที่ไหน
ฮัลโหลสวัสดีครับ ทราบครับ
เป็นถึงระดับหัวจ่าย
ระดับพ่อบ้านคนนี้
อืม พ่อบ้านอยากไปไหนเดี๋ยวลูกบ้านตามได้หมด
นี่
ขนาดเมื่อกี้ปืนไม่มีของแต่งอะอะ
นั่นแหละ
โอ้แล้วกล่องอย่างสวยอะดูดิ
เอาจริงไง อืมแล้วพี่ผมเอาจริงแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ วิคูณแปดเป๋าสาม
ครบถ้วนเลยพี่ครบถ้วนเลย อิ่มๆกันทุกคนพี่
วิเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอคลิปใหม่ทันที
ไป ขึ้นรถ
ไปครับไป ไปครับไป
มันจิกอยู่นะเนี่ยใช้ได้
เล่นมานานหลายปียังครับพี่โอ่งหรือเพิ่งกลับมาเล่นครับ อ๋อผมเล่นมาเก้าปีแล้วครับเมื่อปีที่แปดผมก็สอนจีนจับเมาส์แล้วครับ
ใช่แล้ว จริงๆนี่พี่โอ่งเนี่ยพูดมาก่อนการนะสอนผมจับเมาส์ตั้งแต่ เอวี
จริง
เอ นะ ทุกเจนแรกๆเลยเออ
จริงจริง ตั้งแต่ Point Blank อะอะ
เออแค่นั้นนะเออผมแวะเข้าไปเล่นพี่ลูกทองอ่ะพี่ผมบอกเลยปืนอักทองอ่ะผมซื้อหมดอ่ะอักทองคิดทองอ่ะให้ค่าคนอ่ะมันให้ค่าโดยการใช้คิดหนึ่งพันตัวแล้วก็แล้วก็ถึงจะปลด quest แล้วก็เติมตังค์อีกอ่ะผมจำได้หมดอ่ะหน้ากากกะโหลกผมไปต่อแถวซื้อนะพี่โอเมื่อก่อนอ่ะหน้ากากกะโหลกอ่ะไอ้โบไอ้โบ
บุญบั้งไฟไม่ได้กลับครับ
damage สิบอ่ะเออผมไปต่อแถวซื้อมานะ
จริง อันนี้เรื่องจริง
ของแท้เลย คนที่พาผมไปต่อแถวก็พี่ไงพี่พี่จูงมืออยู่หน้าผมอ่ะบอกน้องชายตามพี่มาเลยน้องนี่เลยต่อแถวนี้
จริง จริง
อืม
กูชอบกูชอบตรงที่มันไม่ขัดกูนี่แหละ
<laughs>
สอนพี่กินปั๊มยาตั้งโลด้วยไหมนะพี่
โอ้โหอยากถึงทะเลเพียง
เออสมัยดี เอ็กซ์อ่ะพี่โองบอกเลยมึงฟังกูนะน้องเนี่ยดี เอ็กซ์ สีแดงนะปั๊มยาเร็วสับสามสี่สามสี่นี่
เออ
นี
สามชั่ว่โมงมันยาวไปครับ
<laughs> มีเวลาทั้งวันไหมใช่ไหมพี่
ห้าถุง เอ้ยเบนซ์ขอ bandage หน่อยดิโยน bandage ไว้ให้หน่อย
อุ๊ย <laughs> ใครหลับไหนวะคนขับ อุ๊ย
เมื่อวานต้นไม้นี้ก็ไม่มีนะ
<laughs> เออ มันเพิ่งมาพี่มันเพิ่งมา
เพิ่งปลูกเพิ่งปลูกพี่
จัดปุยครับจัดปุย จัดปุยครับ
ที่พี่สะพานปะ
สวัสดีครับ ได้หมดเลยน้อง
ที่ยิงกันอะ
ตอนนี้มึงขับรถดีๆหน่อยกูพัน bandage ไม่ได้สักทีเลยเบนซ์ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้โหพี่สอนคนคนขับพี่ได้ไงวะ
พี่เบนซ์พี่พี่เบนซ์เอาดีๆพี่พี่ขับดีๆพี่ชาย
พี่สอนมากับมือไม่ใช่หรอคนขับพี่อะ
<laughs>
โอ้ติดนิสัยพี่บอก มา
เฮ้ยด้านหลังเรามีคนชุบพี่
ไปดิ
นี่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 ฝั่งที่สองผมมีคนชุบกันได้อยู่ phase นี้ phase นี้ได้อยู่พี่พี่ปั๊มยาให้เต็มไปเลยเจอแน่นอนพี่ ผมว่าเราขับไปเนี่ยเราเจอพอดีเลยผมผมชนไปเลยนะเตรียมสู้นะ
เอาเลย
จัดไป
โอเค
จัดปุย
พี่ชาย
จัดปุย
เจอ เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้ยิงไปพี่ยิงไปยิงไปยิงไป
โอ้ยพี่หลอดรถพี่หลอดรถพี่หลอดรถ
เอ้ยพี่โอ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 
ไปไปไป
เนี่ยพี่กูล่วงรถแค่นั้นแหละไม่งั้นมึงนะมึงมึงไม่อยู่แน่
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
จอดน่าน่าจะจอดบ้าน
น่าอาจอดหลังบ้านพี่มีโอกาสอยู่ เดี๋ยวผมวนให้ยิงผมวนให้ยิง จอดปะ
เฮ้ยขอบคุณครับไม่เห็นว่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นพี่
ไปจอดมาทำไม
ไปไหนวะ
พี่ว่าน่าจะไปยาว เรียบร้อยแล้วครับ
ลายลายนี้เปล่าพี่
เออ
อุ้ยมันไปยิงกัน
เสียงปืนในเมืองเต็มเลยวะ มันไปไหนวะ
ขอบคุณครับ พับจี Mobile เล่นเล่นได้นะแต่ว่าเล่นกับพวกผมไม่ได้นะ พวกผมเล่น พี ซี นี่มันยังมีคนเชื่ออยู่เลยว่ากูสอน Ezqelusia เล่นเกมเนี่ย Ezqelusia ติดทีมชาติกูยังไม่เล่น
มีคนโดดร่มมาใหม่
PUBG เลย
บนเขาบนเขา
เฮ้ยแต่เราเจอกันที่แรกครั้งนั้นนะพี่หลังจากหลังจากที่ผมไปทีมชาติอะ
โยกยืนเป็นแถวเลย
นี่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 
เฮ้ยหมู่บ้านซ้ายมีคนพี่ตรงเราพี่เจอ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 ตรงเราพี่ตรงเรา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 เจอนะพี่เจอนะเจอนะเจอนะ
มา
อยู่บ้านแดงพี่อยู่บ้านแดง มันอยู่บ้านแดงพี่มันอยู่บ้านแดงมันสโมกอยู่หน้าบ้านเรา
ยังเป็นผู้จัดการอยู่มาไม่เป็นอยู่ครับ
เนี่ยสโมกอยู่หน้าเราเห็นไหมพี่
ไม่เหรอพี่
มันน่ามันน่าอยู่ใกล้ๆเรานะ แต่อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
นี่นี่นี่หน้าต่างนี้
ไหนพี่เห็นละ เจอพี่กูวัดดิ
เกือบน็อกนะ
เจอพี่กูเลยมึงอย่าน็อกนะมึงน็อกน็อกกูที่เอ้ยโกดังตัวหนึ่งพี่ ตรงนี้พี่
หน้าแผงแล้วพี่
อ่าใช่ใช่ติ๊กติ๊กติ๊กส้มติ๊กส้มยิง
ทำไมมันไม่น็อกอ่ะ
เฮ้ย
ระวังติ๊กส้มติ๊กส้มยิงติ๊กส้มยิงร้อยนัดร้อยนัดสไนสไน
ที่นี่อยู่ตรงนี้แล้วพี่
กินขนมจีนมาครับ
เฮ้ยไม่น็อก
กำแพงนี้ เกือบล้มไอตัวไอ้ส้มมาเกือบล้ม ไม่เห็นตัวมันเลยเฮ้ยไหนวะ
อยู่ตรงมาร์กเลยอ่ะมันอยู่หน้าหน้านั่น
มาเขียวมาเขียว
เออ เฮ้ยซัดก็น็อกแล้วนะเอาเรื่อง เดี๋ยวเราเล่นบ้านนี้สุดเวเลยพี่สวยๆเลยบ้านเราอะ
จัดปุยครับน้องชาย
ครับผม เฮ้ยมันทำอะไรวะในบ้าน มันน็อกมั้งเนี่ยไอตัวไอตัวที่ใช้เราอะไรนะเหมือนน็อกอยู่ขอบกำแพงมั้งเนี่ย อ๋อเนี่ยมันปา blue zone ไปซ้ำนี่ใช่เลย
หนูแคสซอยอิตาลี
ล้มหนึ่งในบ้านมีตัวหนึ่ง
สวย ไปไหม
ผมว่าควรพี่
อยากเดินขึ้นมา
ออปชั่น option option สำคัญ
เดี๋ยวผมไป option ผมไป option ผมยกขวาไป option ให้
ใช่ครับมีพี่กรีนด้วย พรุ่งนี้ลงคลิปทำหมูใต้น้ำให้โบครับ
อยู่ในบ้านพี่ โอ้โห ลูกหนีแหละคัดสรรจากบ้านโอ๊ย โอเค โอ้เลิกอะ เลิกปลานะกินระเบิดอะเลิกปลาเออลูกนี้เข้า
ไงชิดบ้านไหม เฮ้ยแต่โกดังมันยังมีอยู่ปะ
ไม่เป็นไรพี่ ใช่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 มีพี่มีมีมีเดี๋ยวมันต้องออกพี่ไม่เป็นไร เฮียปาระเบิดที่ไหนของกูวะ
อุ้ยอุ้ยนี่นี่วิ่งมานี่แล้ว
อุ้ย
อุ้ยมันยิงหัวอย่างเดียวเลยว่ะตัวนี้ได้ได้
ชุบได้นะชุบได้นะ ชุบพี่โอ่งนะชุบพี่โอ่งนะชุบพี่โอ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดักการชิดให้
ได้เลยครับ
ในบ้านล้มในบ้านล้ม
พวกซ้ายยังมีอยู่พี่แม่
ครับ ไม่นานครับวันนี้มาไวเดี๋ยว
เจ็บนะ
ชิดไม่
ได้ได้ได้
เที่ยง
ได้ชิดไม่ได้ผมดูอยู่ชิดไม่ได้ผมดูอยู่ชิดไม่ได้
มันเจ็บมากอะตัวเนี้ย
อ่าผมเห็นละผมเห็นละ
โดนมันโดนคาไปแล้วมันไม่น็อกอะ น่าจะโดนไหล
ไม่ต้องห่วงพี่มันชิดไม่ได้มันชิดไม่ได้
โอ่งนับสองแล้วนะ <laughs> โอ่งนับสอง
อยู่ตรงนี้อยู่ติ๊กส้มผม วิ่งออกขวา ขวามาเรื่อยๆอยู่ตรงนี้คอนเทนเนอร์นี้
วาโลยังไม่แน่เลยครับ มีคนขับเรือมา
มีคนขับเรือมา
อุ้ยบนบ้านน็อกพี่
มีมีคนขับเรือมา
มันไปยิงใครวะนะ
โอเคพี่ ขับมาหาใครพี่
นี่นี่นี่ mark พี่ mark พี่
ขึ้นบกเหรออ๋อไม่เป็นไรพี่ตรงนั้น
พี่
เอ้ยปานหมดว่ะ
บองบองสองเลย
ไม่ได้ชิดหัว พี่แล้วพี่แล้ว
ล้มแล้วพี่
สวย สวย
รับแล้วเหลือบนบ้านแดงพี่เหลือบนบ้านแดงชั้นสองไอ้เหี้ยมันเก็บหมดเลย
สวย
เพื่อนวิ่งอยู่นี่
ว่ะไอ้
เพื่อนวิ่งอยู่นี่
ตัวบนบ้านแดงแม่งเก็บสองแล้วมันตึงชัด
จริงเหรอ
ใช่ใช่ไอตัวในบ้านหมดแล้วพี่มีไอตัวไอตัวเสื้อเขียวไปแทนละไอตัวที่มันยิงเราน็อกยิงพี่น็อกอะเมื่อกี้ เนี่ยอยู่บนบ้านชั้นสองเนี่ย
โอเค
อุ้ยขอบคุณ subscribe ครับนุกขอบคุณครับ
มันยังอยู่หลังโขดหินเหรอ
อยู่อยู่อยู่ เฮ้ยพี่ไอเชี่ยมันเหมือน hack จัดเลยว่ะจากใจผมเลยนะ
จริงตัวนี้ปืนร้อยนัดอ่ะ
ไอ้นี่ชัวร์ไอ้
เออ
มันยิงหัวอย่างเดียวนะ
มัน snap
อุ้ย
หัว
อะมัน
ระเบิด
อย่างเดียวนะ
snap เอาเลยอะ
มันจะชาร์จมั้งเนี่ยระวังนะแต่มันอยู่ในวงอยู่
ผมดูผมดูผมดูวิ่งให้อยู่
โอเค
ถ้ามันออกบ้านเนี่ยผมบอก อุ้ยพี่กิน
โอ้ ว่าใช่เลยว่ะจากใจ
ใช่ใช่ตัวนี้ใช่
เออผมว่าใช่ว่ะพี่ผมว่าใช่แต่เอ้ยผมว่าฟังผมนะมันนอกวงพี่ผมว่าเราชนะได้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอได้รอได้
มันโดนแล้ว
เฮ้ยผมว่าใช่
ใช่ใช่ใช่มันน่า
เฮียนี่ใช่
มันน่ามันน่าจะ hack มันน่าจะ hack เพราะว่าดู
นี่นี่นี่อยู่หน้าต่างนี้หน้าต่างนี้
ดูการยิงมาแล้วมันใช่เลย
มุมผมมันไม่เห็นด้วย
เนี่ยดูมันเล่นเลย แต่ไม่เป็นไรนะคือมันนอกเห็นปะคือเอาง่ายนะมันต้องวิ่งเว้ยคือมันมันนอกวงอะยังไงมันก็ตายเว้ยแค่รอพอตอนนี้แค่รอเลย
เหลือตัวเดียวปะ
เนี่ยเนี่ยมันโผล่ไปยิงผมนะโอ้โหเฮียแฮกชัดเลย
สวัสดีครับ
ยังอยู่บนบ้านอยู่ไม่เป็นไรเลยนะแค่รอแค่รอเดี๋ยวมันก็ตุยเดี๋ยวมันก็ตุยไม่นานไม่นานกันรอ
มันแฮกมันแฮกไอ้นี่แฮก
ใช่ใช่มันแฮกแน่นอนพี่มันแฮกแน่นอนอันนี้ผมชัวร์ นี่เล่นถูกมุมไปหมดแล้วเราอะโดนเม็ดนึง หลบแล้วมาหลบแล้วมาหลบแล้วมาโดนผมยิงไปเม็ดนึงห้าสิบวิพี่ห้าสิบวิกดกดมันไว้ยังไงมันต้องออกก่อนเรา วงห้าด้วยมันเจ็บก่อนเราเรามีพื้นที่เล่นอยู่แล้วเดี๋ยวเราขับรถเข้าบ้านติ๊กสองกันอย่าลืมอย่าลืมออกออกไอ้ขับรถนะ ขับรถไปติ๊กสอง
ปืนครับน้องชาย
อยู่บ้านชั้นสองอยู่หน้าต่างซ้าย
เล่นเกมเราต้องจริงจัง
อยู่นอกบ้านขวามือพี่อยู่นอกบ้านขวามือ
พี่เอาให้ได้พี่เอาให้ได้
เฮ้ยขึ้นรถ โดนโดนเขาหัวแตกนะหัวแตกนะ ไม่อยากให้มันรอดเลยว่ะมันแฮกอ่ะ โอ้ยเฮียแม่งแฮกด้วยสัตว์แล้วมันรอดไอ้เฮียชิบหายละเอ้ยอย่าอย่าอย่าไปชาร์จมันนะอย่าไปชาร์จมันนะ
ฮะ
เราต้องขึ้นรถไปตรงนี้นะติ๊กสองอ่ะ
เดี๋ยวพี่จัดให้
เฮ้ยพี่เบนซ์เอาเลยเหรอพี่ พี่เบนซ์เอาแล้วเอ้ยต้องไปช่วยว่ะครั้งนี้นะ
โอ้มันโดนแฟดมันยิงได้อะ
โอ้พี่ ใช่ไหมของ
ใจเย็นพี่
มันโดนแฟดแล้วมันจะเป๊ะยิงอ่ะ
จริงพี่ ใช่ใช่มันมันมันแฮกพี่ไอ้เฮียมันแฮกแน่นอน
หัวต้นหัวอย่างเดียวแหละ
ใช่ใช่ใช่ผมเลยไม่กล้าไปชาร์จมันไง
จะจะ report
เนี่ย ตาย
หมดสวย
เออไอ้เฮีย
เดี๋ยวไป report มันเลยเนี่ยเดี๋ยวไป report มันเนาะ
เด็กเฮียไอ้สัตว์
มันโดนแฟดแต่มันยืนยิงแบบชิวเลย
ใช่ใช่มันแฮกพี่
ไอเด็กเฮีย
คือทรงมันผมเจอผมรู้เลยว่ามันแฮกแน่นอนพี่ แบบการยิงคือแม่งแบบแม่งมา
เป็นไม่เป็นไรน้อง
top frag เลยอะ
ไม่เป็นไรพี่ชายฝากต่อด้วย ขอรีคอมแป๊บ
ไอ้เบนซ์
จะจำพี่ในใจนะพี่เบนซ์
โหแล้วแม่งแค่เล่นแค่เล่นแค่ร้อยนัดด้วยนะทุเรศจัดเลยอะ
จริง
ของแม่งอะโอ้โหตลกว่ะ ไอ้เลว
เดี๋ยวบ้านนี้พี่เอาให้
เองแม่งเร็วมากไอ้หนุ่ม ชั่วร้ายที่สุด
เดี๋ยวพี่เอาให้
บ้าน บ้านนี้ต้องออกนะพี่องค์หน้ารวมกดมันได้
ไม่ได้กลับครับ
หัวแตกตัวหนึ่ง เกือบล็อกสองตัวละ
มาร์คพี่บีนะ
ผมพยายามกดบ้านนี้หนักๆเลย เฮ้ยใครยิงกูวะ อ๋อเจอละ
พี่นี่พี่เกมเห็นนะ
เกือบล้มสองตัว
ขายฝันบอก
โดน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 
ไม่รู้เลยครับ ไม่ได้ช่างเลยฮะ
เฮ้ยออกมาแล้วมาแล้ว กดแม่งหนักไปเลยยังไงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจบแน่นอน ต้องพยายามตัดหมวกต่อตัวไอ้
ไปครับ
ตัดหมวกเกาะให้มากที่สุดอะ
พรุ่งนี้ไปถ่ายกับบิวครับ
จบแล้วไป
มีครับ
ผมออกมารอบ้านส้มนะ
นี่วิ่งแล้ววิ่งแล้วมาร์คพี่แล้ว
เนินนี้ เนิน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 นี่ยังอยู่เนินนี้อยู่ เนินเนินสโมก
จริง
วิ่งแล้วพี่อยู่ในควันสองตัว ไม่ขวาบนตีกันวะ
อนุญาต
ผมอยู่มุมขวาบน
เฮ้ยมาน็อกหนึ่งไอ้ตี้ข้างบนเราบนบนเราเอาได้เอาได้เอาได้มาน็อกหนึ่งมาน็อกหนึ่ง
ให้เนินพี่กิน
หมด
ตรงไอ้ airdrop สี่ตัวเลย
ตัวสไนล้ม สามมาหนึ่ง
พี่กินวิ่งอยู่
เจ็บมากตัวหนึ่ง ออกซ้ายไว้ออกซ้ายไว้ออกซ้ายไว้ไม่ต้องมาหาเรา
ได้พี่
อยู่หลังคอนนี้ ล้มหนึ่ง
เบื่อแล้วไอ้เหี้ย โอ้
โดยสองเมตร
หลัง
ไม่
ตัวขวาเจ็บ
พรุ่งนี้ไปถ่ายกับบิวครับ
อยู่หลังหลังหลังหินนี้หลังหินนี้ มันจะวิ่งเข้าเห็ด
พี่โอ่งอยู่ในวงนะพี่
กูอยู่ในวงเหรอ
อยู่อยู่
มันเข้าเห็ดยังอ่ะยังปะ
พี่เข้าทันอ่ะ
อย่างอย่างพี่
อยู่หลัง airdrop ลงติ๊กเลย เกือบล้มหมดนึง
มา เกมหมา
ขวาตัวซ้ายตัวมันต้องวิ่งมาหาเราทั้งหมดเลย
กดวิ่งออกนอกวงทำไม
หลังขวาเหลือหนึ่ง ขวาวิ่งใน smoke นี้ น็อกโซนไปหนึ่ง เดี๋ยวเรา smoke โอเค
โอ้พี่โอ่งโคตรคมเลยวะ
โอ้ my god
ได้ไก่ปะ
ได้ไก่พี่พี่หลุดอีกแล้วเหรอพี่โอ่ง
ใช่
พี่โอ่งยืนมองแบบคมๆไม่ต้องถึงให้มือปรมาจารย์
อุ้ยสวัสดีครับ
ของแท
ของแท้หรือเปล่า
หรือว่าต้องลองเปลี่ยนด่านวะพี่
ไม่เกี่ยวว่ะ
บอกเลย ไซส์ M ของแท้